กราบสวัสดี เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนนะครับเด้อ มื้อนี้สิมาแนะนำให้รู้จักแมงดาครับ แมงดาแล้วก็มีอยู่สองสายพันธุ์นะครับ แมงดาทะเลอ่าน้ำน้ำเค็มน่ะหรือแมงดาทะเลเนี่ย ตัวนี้ก็คือแมงดาถ้วยครับ แมงดาถ้วย หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเอิ้นเห รา เป็นแมงดาที่มีพิษนะครับตัวนี้ อ่าตามหลักวิชาการเขาก็ว่าให้กิน แต่ว่าคนชายทะเลก็ยังเอามากินอยู่ครับ เอามาย่างกิน เอามายำไข่แมงดากินอยู่ ปกติแล้วเขาห้ามกินครับ มันมีพิษ พิษร้ายแรงถึงตาย ตัวนี้ครับ สิตัวน้อยกว่าแมงดาจาน ถ้าแมงดาจานมันสิตัวใหญ่ ใหญ่กว่านี้ประมาณสองหรือสามเท่า หางก็จะเป็นหางเหลี่ยมครับ ตัวที่กินได้หางเหลี่ยม อันนี้หางกลม ใครที่เห็นเขาย่างขายนำข้างทางก็อย่าก็อย่าแวะซื้อกินเด้อ พลาดได้ครับ เพราะว่าก็เคยมีข่าว คนกินแมงดาตายมาหลายแล้ว จังไดก็ฝากพอครับ อย่าเสี่ยง ลูกยังน้อย แฟนยังสาวก็ คิดให้ดี พลาดก็ถึงชีวิตครับเนี่ย ยังไม่มียารักษาเด้ ฝากให้คิดครับก็สิกินแมงดาประเภทนี้ก็คิดให้ดี มันมีพิษเป็นบางตัวครับ บางตัวก็บ่มี ขอบคุณครับ